สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากทางไลน์แอดของเยลโล่นะครับเข้ามาถามต้องให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของโปรแกรมบัญชี Express
ค่ะ
เขาถามนี้ครับ ลูกค้าเนี่ยเขาสอบถามมาค่ะว่าจะพิมพ์รายงานภาษีขายภาษีซื้อ ตามเลขที่เอกสารที่กำหนดใหม่ทำได้ไหมคะ เป็นยังไงอาจารย์เจี๊ยบ
เอ่อเลขที่เอกสารที่กำหนดใหม่เนี่ยน่าจะอยู่ที่รายงานภาษีซื้อ นะคะ กรณีการ กำหนดเลขที่เอกสารเนี่ยเราก็จะกำหนดการเรียงตามวันที่อยู่แล้วนะคะทีนี้ท่านท่านนี้เนี่ยกำลังจะมาบอกว่าเอ๊ะเอ่อเราจะสามารถทำรายงานภาษีซื้อภาษีขายสั่งปริ้นออกมาจากโปรแกรม
อืม
Express เนี่ยตามเลขที่ที่เรากำหนดขึ้นมาใหม่เนี่ยได้ไหม
เออ
คำตอบคือไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากรณีภาษีขายเมื่อเราเปิดใบกำกับภาษีขายน่ะนะคะ ตัวโปรแกรมมันก็จะเซตไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าให้ปริ้นทั้งหมดที่มีภาษีขายเนี่ยออกมาอยู่ที่รายงานภาษีขาย
และตัวเลข ตัวเลขมันก็รันกันด้วย
ตัวเลขรันกันทั้งวันที่ทั้งเลขที่นะคะรันกันอยู่แล้ว
เออ
นะคะ อันนี้ด้านขาย ส่วนกรณีด้านซื้อนะคะ จะมีเลขที่ภายในที่เรากำหนดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็มีเลขที่ของอาภายนอกที่เป็นเลขที่ของซัพพลายเออร์นะคะ
อืม
แล้วก็เลขที่รันใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกต่างหากกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถกำหนดเซตว่าจะปริ้นตามเลขที่มาใหม่ได้ไหม ซึ่งก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ก็มีทางแก้อยู่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะปริ้นแบบบางส่วนของคุณเองอะนะคะ
อ๋อ
ว่าอันนี้เอาอันนี้ไม่เอาบางทีมันอาจจะมีการคีย์ข้อมูลผิดพลาด แล้วมันวิ่งออกรายงานภาษีซื้อหมดเลยอย่างเงี้ยอาจารย์ แล้วกรณีจะไปแก้ไขก็ไม่อยากแก้ไขเพราะมันใช้เวลากรณีแบบนี้นะคะ คุณสามารถ export รายงานภาษีซื้อของคุณเนี่ยออกมาที่ Excel แล้วก็ใช้ Excel ค่ะซอสเอา
อืม
ก็ได้นะคะ ก็จะได้เฉพาะในส่วนที่คุณต้องการ พอได้ส่วนที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว ค่อยปริ้นรายงานภาษีซื้อเนี่ยจาก Excel ที่ซอสเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมโอเค